หน้าที่ได้มีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ปปสและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะในการกระจายกำลังเจ็ดจุดเข้าตรวจค้นจุดเป้าหมายยาเสพติดและแหล่งแพร่ระบาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ พันเอกสุวิทย์เกษศรีผู้บังคับการกรมทหารม้ารักษาพระองค์ที่หนึ่งนำกำลังเจ้าหน้าที่ทหารกองพันทหารม้าที่หนึ่งและกองพันทหารราบที่สองรักษาพระองค์จำนวนแปดกองร้อยพร้อมชุดสุนัขตรวจยาเสพติดจากกองพันสุนัขทหารอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส เข้าตรวจค้นชุมชนเสี่ยงแพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่สีลม สาทร ยานนาวา เจริญกรุง ห้าสิบเจ็ด ตรอกจันทร์ คลองเตย และหลังวัดปทุม ทั้งนี้จากการตรวจค้นซอยมหาสินชุมชนริมทางรถไฟสายเก่า ย่านคลองเตย ซึ่งมีเป้าหมายคือนางเบญจมาศตุ้มทองคำ อายุ สามสิบห้า ปี ผู้ต้องสงสัย มีส่วนพัวพันกับยาเสพติดในชุมชน ผลจากการตรวจค้นได้พบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวนหนึ่ง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ทหารยังตรวจปัสสาวะของนางเบญจมาศแต่ไม่พบสารเสพติด ในเวลาเดียวกันเจ้าหน้าที่ทหารได้แบ่งกำลังกระจายตรวจค้นตามพื้นที่ต่างๆ รวม เจ็ด จุด โดยจะมีการสรุปผลปฏิบัติการตรวจค้นที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์อีกครั้ง ซึ่งผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไม่ว่าจะเป็นผู้ค้าหรือผู้เสพจะถูกส่งต่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป โดยไม่ต้องอบรมหรือถามความสมัครใจในการบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา